Nawik คำประโยชน์นะครับ วันนี้ผมไม่ได้เล่นมินิเกม ไม่ได้เอาชีวิตรอดผมจะไปสร้างเรือไททานิกอี part ที่2นะครับ ผมเคยสร้างให้ดูแล้ว แล้วผมเคยสอนแล้วเครื่องผมมันค้างอ่ะ เกมมันเด้งใช่ไหมเรียว
ใช่ใช่
มันเด้งแล้วอ่ะ ผมอ่ะ ก็เลยต้องมาแบบทำตอนนี้ให้ทุกคนดูเลย ใช่ไหม
ใช่ ตื่นเช้ามาแล้วก็ทำไปเลย
ใช่
แล้วก็รีบมารับเลย
และนี่เพื่อนผมชื่อว่าลิงโอ แนะนำตัวหน่อยเพื่อนอยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่หน้าเรือ
โอเค ไม่ได้ลงคลิปนาน ทุกคนน่าจะจำกันไม่ได้แล้วแหละ ปิดเทอมผมไม่ค่อยได้ทำ YouTube แหน่
ตุ๊สตุ๊ส
ได้ดูตัวละครผม เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่มันสามารถนอนคานได้ อย่างที่คิดอะ <laughs> อย่างที่คิดอะริว
เอ้ย จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วเร็ว
Restart ตอนนี้เราใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน
ใช
เดี๋ยวเราจะตัด่แบบไม่พูดอะไรกันเลยนะ โอเค
โอเค
ขอตัดตอนจบหน้าเรือทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สร้างฝั่งผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไปช่วยฝั่งเพื่อนนะครับ โอเคเรียว
หืม
ถึงไหนแล้ว
ถึงนี่แล้ว
เดี๋ยวเพื่อนนายวางข้างบนทำไมเนี่ย
หืม
เราขอทุบข้างบนก่อนนายวางเกินเหรอเนี่ย
โอเค วางเกินเอา
เพื่อนนายถึงไหนแล้ว ระวังตรงนี้ก่อนนะ โอเคผมว่าขอตัดฝั่งเพื่อนเลยนะครับ จะได้ไปอันนี้เร็วๆนะครับ โอเค ขอตัดดิตัด โอเคนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนเกมนะคะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากเซิร์ฟ lag นะครับ เกมหลุดครับ ใช่ไหม
เกมมันหลุดใช่แล้ว
แล้วมันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
ซื้อไม้กางเขนก่อนดิ
เราไม่ซื้อนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตังค์หมดตะดิ
ซื้อน้ำยาวิ่งเร็วด้วยเพื่อเราวิ่งช้าไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เพื่อเราวิ่งช้าไง
อ้าวทำไมหัวนะทำไมหัวนายหายวะ
ฮะ เหรอจริงดิ
เออ จริง
เหรอ
หัวโคตรขาวอะหัวขาว เนี่ย หัวขาว
เดี๋ยวจากกลายเป็นไม้ครับตอนนี้กลายเป็นหัวเหลี่ยมเลย
เออนายจะ
จากกลายเป็นไม้ครับกลายเป็นตัวเหลี่ยม
นาย
ให้นายเห็นที่ดูดซ่วมไหม
เห็น จำมันนั้นได้ปะที่เราเล่นไอ้
แกช่างมันเถอะเรื่องนั้นอะเราไปกันเถอะ
ไป
เอ้าทำไมมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอ๋อมันต้องเล่นคนเดียวมาไปหยิบกุญแจให้หน่อย
มาเล่นสองคนได้
เหรอเล่นสองคนก็คือเข้ามากันทีเดียวเลย
ทีเดียว
แบบไวไม่มีเพลงเหมือนคนเดียวใช่ไหม
อืม
ตึงหุยหุยโมอาอามาดูดิเฮ้ยตรงนี้ก็มีโมอาอาทุกคน
สองภาพเลย
มออา
เออ
เฮ้ย ว้าว นี่มันโท
ฮะ ท่อ
เดอะฮัก
เดี๋ยวฮักบัลเลบัลเลบัลเล
ทุกคนทุกคน ไปกันเลย
เอาไปไหนเอาอยู่นี่
อุ้ยกับดัก
กับดักกับเด็ก
เราโดนกับดักแต่เราเลือดเราไม่ลด
เออ
อ้าว
แต่เลื่อนรถ
ของเราไม่ลด <laughs> งงเลยเนาะ
ไหน
ทำไมมันเหมือนเดิมวะ
เจ็ดละ เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
กระพริบไหม
เอาคลิปแล้วจะ ดู
กระพริบเข้ามาเข้าตู้เรา ไม่เป็นไร รัดมายัง
มาละ
เปิดดิ
มาแล้ว
<laughs> เฮ้ยเห็นหน้ารัดด้วยทุกคน
เออ
หน้ากวนตีนวะ
มัน ไหนถ้าในดอนนี้กลับเป็นเพลงของได้ทางสปิเกอร์แมนล่ะ
My sub video มันต้องอย่าง ถ้าเป็นซิก ดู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 
เท่าไหร่วะ แล้ว
12
13 ไปแล้ว
รอด้วย
อ่ะ แต่ ตอนแรก เราตัวผอมใช่ไหมแต่เรา
ไม้กางเขนมันใช้ยังไงวะ ใช้ต้องกดค้างเหรอ
กดค้าง
กดแล้วก็ กดหน้าจอค้างใช่ไหม
ใช่
ถึงมันจะนี้เหรอ
เอ้ยปล่อยไปเลยปล่อยเลยแล้วมันใจนั่นให้
เบลเคยทำเหรอ
เฮ้ย
ใช้ไม้กางเขนไหม
แต่เราไม่ได้ซื้อมา
เฮ้ย เฮ้ยรัดเราเห็นแล้วหน้ารัดด้วย
อะไร
เออเราไม่เห็นหน้ารัดเลยอะหน้ารัดดำไปหมดเลย
หน้าดำหน้าดำปีปี หน้ามาเดินผ่านมาเลยอะเนาะ บ๊ายบาย เฮ้ยตัวทุกอย่างใจดีมากเลยนะแต่ไอ ตัวเฉพาะฟิกเกอร์
เฮ้ยโมอา
โมอาอา
31% ทุกคนแบตผม 31% เพื่อนในเข้าห้องยัง
ทำละ เรา
เดี๋ยวมันต้องมาเจอห้องล็อกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วห้องล็อกอีก
ชัวร์แต่ไม่น่าใช่อ่ะ
ไม่น่าใช่
กระพริบไหม เย้
เย้
กระโดดข้ามแม่งเลย
มีโอโออาอา
เฮ้ยแต่เราโดนหนีบแต่เราไม่ตาย
ไม่ตายเว้ย
ใส่เลือดลดแล้ว80ทุกคน
พอเราก็10
ก็10เหรอของเรา เย้
เย้
เพื่อนนายต้องวิ่งตามเรานะ
โอเค
นายห้ามตายนะ
โอเค เราไม่ตายอยู่แล้ว แต่วันนั้นแต่เมื่อวานตาย เพราะว่าโดนมือจับ
ห้ามตายนะ
โอเค
เพลงแม่งฮิตจัง
ไม่เหมือนไอ้นั่นเลยอะ เพลง
อย่า
เหมือนแม่เก่า
เฮ้ย คือชีวิตคนเอง เฮ้ยใช้ยาไม่เป็นทุกคนผมใช้ยาไม่เป็น
แต่ใช้ยาผมเป็นเฉย
เออ
เอ้า
กดชิปยาไม่เป็น
เอ้า
อ้าวโดนมือโดนมือ โดนมือเพื่อน ฆ่าตัวตายให้หน่อย
ฮะ
มาเล่นใหม่
ดูเราได้ไหมอะ ทำไมได้ก็
ลาก่อนงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปจะเล่นใหม่
โอเค เราให้โอกาสนายใหม่
โอเค
นายรีบมานะ
โอเค
รีบไปเร็วนะเดี๋ยวฉันตายเหมือนไอ้พอสิไอ้เดี๋ยวฉันตายเหมือนพอสติกเกอร์
ตังค์หมดเราไม่มีไม้กางเขนใช้ โอเค นายอยู่ด่านซิกใช่ไหมนายรอด่านซิกเดี๋ยวเราสามารถเจอกันได้นะ
ใช่
งั้นนายรอด่านซิกโอเค นายรอด่านนั้นก่อนโอเค
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อันนั้นมันเท่าไหร่นะ7อันไอ้ดันนั้นมันเป็น6ใช่ปะแต่ของจริงใช่ปะมันเป็น40
เหรอ นายรอด่านนั้นก่อนได้ไหม
โอเคเดี๋ยวรอ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปให้ถึงด่านซิก
นายโดนไฟไง
โดนมือดิ
เอ้าจะไปทางไหนทำไม
มันไม่มีให้หลบอ่ะ
ขนาดก้มขนาด
ไฟเลือดลดนิดเดียวเหรอ
มัน ไฟมันเลื่อนลดนิดเดียวเพราะว่ามัน ขนาดของปลอมอ่ะมันขนาดของจริงอ่ะมันยังลดเดียว
เฮ้ยโมอาอาทุกคน
งูอ่ะ
โป๊ะแป๊บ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 
อุ้ยอุ้ย
นายดูรูปภาพเล่นดิ ดูรูปภาพเล่นอ่ะ กระพริบกระพริบ
ยิบ
เฮ้ย โมอา
ว้ายไม่
เอาลัด
ฟิกเกอร์
นี่ทุกคน เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ใครเปิดตู้วะ
มาค่ะ นะถ้าเราจับขาแล้วก็ฟาด ฟาดฟิกเกอร์
ไม่นะมันต้องลงบอสเท่านั้นนะเพื่อน
ฮะ
แต่ถ้าเราต้องการเกิดใหม่ก็ต้อง เสีย Robux อะ
เชื้อโรคเพราะมันใช้หัวใจ
ใช่โอ้13โอเคทุกคน เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่
นั่นที่
อุ้ย
37
37รอด้วยนะ
โอเค
และด่านซิกด่านที่เท่าไหร่วะ ด่านซิกด่านที่เท่าไหร่เพื่อน
ตัดซิก6
ด่านที่60เหรอ
ไม่ใช่36นายแล้วเปิดได้เลยนะเนี่ย
เหรอ แต่เราเข้าไปวิ่งเล่นดิ
ไปดีกว่า แต่มือมัน
รัดไม่มาเหรอทุกคน
ไอเปียกบัวมันอยู่ในกรงใช่ป่ะ ไอเปียกบัวมันยังอยู่ในกรงป่ะ
เออฮะ
ฮะ
รัดสรุปไม่มาเหรอเพื่อน
อย่าไปฉีกกันนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเพื่อนผมไปเข้าห้องน้ำ ผมอยู่ด่านที่20บ๊ายบายอีเจ้าอาย ให้เพื่อนมีคนมา ว้าวทุกคนผมมาที่12แล้ว เดี๋ยวกลัวไอ้เปียก โอเคนะเมื่อกี้เพื่อนผมไม่กล้าเข้าห้องน้ำเปียกไล่นะ และเพื่อนลีโอเพื่อนผมใช่ไหมมันมีเพื่อนคนนึงอ่ะมันตามลีโอมาแล้วลีโอก็อยู่นิ่งแล้วเราก็ไป <laughs> ใจเอ้ยใจแอน สาไปกาตี ลีโอ เมื่อกี้มีคนเดินผ่านนะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายตั้ง3คนอ่ะเฮ้ยเพื่อนเรานายรออย่างนั้นนะเราอยู่ด่านซิกแล้ว
เร็วๆนะ
ได้เลย
บัญชีละ
ขอโทษทีทุกคน
ก็ผิด
ขออนุญาตไปตัดด่านซิกเลย โอเคทุกคนผมถึงแล้ว เราอยู่ที่31นายอยู่36ใช่ไหม
ใช่
เพื่อนนี่มันซิกเบลอเบลอเบลอ ซิกทำไมมันดูเป็นลูกตานายรีบมาที่ด่านกลับมาที่ด่าน นี้ ชึบซิกมันฆ่าเราได้ไหมเนี่ย
เอาใช่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปข้างหลัง
เฮ้
เดี๋ยวเอ้ยพิษ
ซิกนายหนีเราใช่ไหมเนี่ย
เออ
ซิกมันหนีเรา
นะเดี๋ยว
ซิกหยุดนะไม่งั้นฉันจะฆ่าแก
ซิกบอกว่าเฮ้ยนายเป็นตัวร้ายดีกว่า
ซิกมันกลัวคนว่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ซิกกลัวคนเพื่อน
นายไปตัด A60 ปะ ใช่ปะ
ซิกกลัวคน
นาย
ฮะ
ไปตัด A60 ปะ
เออ ซิกกลัวคน
เพราะว่า ซิกกว่าคน
มันทาตรงนี้แหละ
คนตัวซิก เอ้ยอะไรวะ
37 37
37ก็ต้องไป38สิอ้าวอันนี้ไม่ใช่
อ๋อ39 39
39
ตือดือดือตือ
เพราะว่าไอ้ตรงนั้นนะมาเป็นของหัวหน้าของซิก
เออ
ไปเอ๊ะ
ทีนี้นายไปได้ไหม นายไปนะ
เรียนนายรอเลยด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวขอเปิดลิ้นชักดูเล่น
อุ้ย จะไฟเช็คแล้วก็ท้องมาเอาปะ
เอาขอบคุณนะ
โอเค
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรง ข้างหลังอะตรงนี้
แน่ไงวะไฟแช็กนายเอาไปเหรอ
ใช่
เฮ้ยเรามี60
60
อ๋อแสดงว่าเก็บได้แค่ทองเลยดิ
ใช่
นายไป เดี๋ยวเราติดบั๊กกันอีก
โอ้ยน่ะ
พวกเราเดี๋ยวพวกเราติดบั๊กกันอีก
อ้าว ใช่
มีอีกเหรอขอ
มีอ้าว ขอโทษนะที่เราเอาไปแล้ว
ไม่เป็นไรเราต้องการ2 เหรียญ เอาอยู่ข้างในเหรอ มีข้างในอีกนะ
เดี๋ยวข้างใน ฮะ
ข้างในมีอีกนะอ้าว2 เหรียญนี่มันเก็บไม่ได้
เก็บประตู
ของเรามันเก็บไม่ได้ โอเคทุกคน เราจะรอเพื่อนเพื่อนเปิดแล้วเร็วเร็ว ไหวไหม
ไหว
Come on come on come on come on
ถ้าเราอยู่ใน นะจะแต่เดี๋ยวเราจะไปฆ่าฟิกเกอร์เลย
เออ
ของจริง
ระเบิดมันราคากี่บาทวะ ระเบิดมันต้องใช้ยังไง
เฮ้ย
ระเบิด
ไอตัวสีแดง
เราต้องซื้อจากไหนอะ
มันต้องใช้ของมันต้องใช้ดองของแท้ของจริงอะของจริงของจริงที่สุดน่ะมาเลยมาเลย
มันเคยมีคนใช้ระเบิดแล้วมันซื้อมาจากไหนอะ
เฮ้ย มันใช้ไอตัวนั้นอะ
ไม่
ไอดอใหม่
45 ไม่ใช่เหรอ
45ก็ต้องไป
เออถูกเลยวะ <laughs> โอเคทุกคน
มา ใช่ ไปโอ๊ย บายบายอ้าว
เฮ้ยถ้าแตะตัวมันเราตายนะด่านซิกอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลอมปลอมมันต้องเป็น
รอด้วยรอด้วยดินายรีบไปไหนเราว่าเราคานกันไปเลยไหมไวดิ
ซิกอะเพราะว่า
คานไปเลยเพื่อนคานไปเลย
ไม่เอาอะ ดีเย่
รอด้วย ขอได้ไหมขอได้ไหม
ไม่มีสบาดเลย
โอ้โหนั่งได้ด้วยอ่ะปกติของแท้มันนั่งไม่ได้ เดินอย่างนี้เลยรอด้วยนะอย่าเพิ่งเดิน ไปอย่างนี้แม่งเลย
เฮ้ยของเรามันบั๊ก
ได้บอกรหัสหน่อยเลยบอกรหัสหน่อย
มันบั๊กอะ
บั๊กอะไรเหรอ เพื่อนผมบั๊ก ได้ไหม
อุ้ย
มันมาแล้ว
เฮ้ยมีคนอยู่ด้วย
ไหนอะคนไหน
ไอ้ต้นสีดำอะยังไงเนี่ยอยู่ข้างบนอะ
อุ้ยฟิกเกอร์มันผ่านหน้าเรา ทุกคน มันไม่ฆ่าผม
ฟิกเกอร์ไม่เห็นได้ไงวะ
มันไม่ฆ่าผมมันมีคนเข้า
กระโดด
นายไปไขรหัส
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปไขรหัสให้ นายมาตรงประตู
เฮ้ยมีคนสีดำออกไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวมีนายไปใส่รหัสให้นายรอก่อนนะเพื่อนเราจะต้องไปทั้งคู่เราพ่อตายนะเฮ้ยมีคนใส่รหัสแล้ว นายใส่รหัสเลยใส่รหัสเลย
นี่ อะ
ไปเร็ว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  ไปไปไปทุกคนผมผ่านแล้วเว้ย
เฮ้ย
ซื้อของไหมซื้อของไหมตังเราไม่มีอะเชียแล้ว
อ้าวแล้ว
เฮ้ย50 50ไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็ก
เย้
เราไปแล้วเราไปแล้ว
เอาตังค์ให้หมดเลย
นายมี200อ่ะ เรามีแค่10 บาท
อ้าวเหลือ15แล้วตายแล้ว
นาย15เหรอ
15แล้ว
อ้าวนายซื้ออะไรอ่ะ
อุ้ย ซื้อไม้กางเขน2อัน
อ้าว
พอทีนี้
ไม้กางเขนกี่บาทแล้ววะ
200
200เอาแล้วนายซื้อไปได้
ก็เรามี415
400เหรอ
แล้วเราเหลือ215
ไอ้ถูกแล้วด้วย
แล้วเราเหลือ
แล้วขอคานไปทุกคนคานคานทุกคนคานคาน
เขาอยู่ที่อื่นเขาไม่ได้ยิน
คานทุกคน เออมันคานจริงด้วย
ไอ้ย่อย่อย่อ
เมื่อกี้มันคาน
ฮะอันนี้
อะย่อย่อย่อด่าซิกอีกแล้วเหรอ
นายอันนี้ไม่ต้องเรียกว่าขาแล้ว
31%
นายอันนี้ไม่ต้องเรียกว่าย่อแล้วเรียกว่าขาย่อคานย่อดิ
ใช่ไหม เอามันต้องการกุญแจ
ลูกคานลูกคาน อ้าวแต่เราไม่มี
แม่งเลย เชียร์ละ
ไปด่าน A60 ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเรายังไม่เคยไปเลยเนาะ
เออ เราถึงแค่100เดียว100อ่ะนายไขรหัสแทนเราได้ไหมอ่ะ
โอเค
คราวนี้นายไป
มาไหนมาห้อง A60 ได้ไหม
อะไรนะ
มาห้อง A60 ได้ปะ เนี่ยมันจะมีกุญแจอยู่
เหรอ ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
นายรีบมาไขนี่ก่อนเร็ว
เฮ้ยต้องใช้กุญแจ ไม่ต้องใช้นั่นว่ะ
เรามาแล้วรอก่อนนะเราเปิดสวิตช์ อย่าดื้อไปเองนะ โอเค
ฮะ
บอกเพื่อนด้วยอย่าเพิ่งไป บอกเพื่อนก่อนโอ้โหนายออกไปมึงเลยเฮ้ยมันมีคนหนีไปอ่ะ
หึ
มันมีคนหนี
ใคร
ไอ้หญิงเวนนั่นน่ะ ไอ้ผู้หญิงเวนนั่นน่ะทุกคนอย่าไปสนใจผู้หญิงคนนั้น เฮ้ยเพื่อนใต้เตียง
อ้าวเขาตาย
ไว้ หนีก่อน
เฮ้ยเอากุญแจนี้พี่ไข่60ป่ะ
เออ มันไขได้เหรอ
ไปดิไปดิ น่าจะไขได้นะ
รัดมาไหมเพื่อน
ใช่ไหม
เอา
ก็ไอผู้หญิงไอเวนนั่นน่ะมันไป
เออไม่เอาดีกว่าเพื่อนมันเสียของนะ
แล้ว ก็ใช้กุญแจอันนี้ไง
มันเสียของ
หึ
มันเสียของเดี๋ยวไม่มีไขนะ หยิบไปแล้วหายเลยนะกุญแจอะ
อันนั้นไป
เปิดเย่
ที่อันนั้นเรายังไม่เคยไปเลยนะ
เหรอ แบตเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย 31% แม่งยังไม่ถึงไหนเลย
ของเรา84
เหรอ
ไม่เข้าล็อกอีกแล้วอ่ะ
เอตอดอดีดอเราขอ
กุญแจ
เอากุญแจอยู่อะไรตรงนี้
ครับจริงกุญแจมันต้องอยู่ในช่องเล็กนะแต่มันอยู่ในช่องใหญ่วะเฮ้ยซิกแล้วเว้ย
เอาอีกแล้วไอซิก
โห
เอ้ย
ซิ
ไอ้ของแท้มันก็มีสองครั้งเหรอ
ขอแท้มีสองครั้ง
ของปลอมก็มีสองครั้งใช่ไหม
สติ๊กเกอร์ก็มีสองครั้ง
ใช่
แต่บางทีก็ไม่มีบางที
โอ้ยลูกตาเดี๋ยวกูตอกแม่งเลยทุกคน ระวังไอ้เจ้าลูกตาตัวนี้นะมันเคยตอกเรา
มีนี่ไม้กางเขนนี่
นายใช้ไม้กางเขนปราบเจ้านั่นดิ มันโยนของให้เราได้ไหม
ไม่ได้
เหรองั้นนายลองกดค้างดิ ไม่ได้จริงด้วย เพื่อนนายใช้ไม้กางเขนแล้วมันจะตายไหม
ลอง
แล้วมันจะปกป้องคนอื่นได้ไหม
ไม่ต้องลองนะต้องลองเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นเลย
นายจำได้ไหมว่ามันห้องไหนอะ
ฮะ
อยู่ห้องไหนอะ
อยู่ห้อง
จำได้ไหม
เดี๋ยวอย่าไปดูก่อน เดี๋ยวรู้แล้ว เรารู้แล้ว
ห้องไหน
ห้อง 73คนใจห้องไหนวะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวตายไปหากุญแจกันเลย โอเคทุกคนผมเจอกุญแจแล้วไปเดี๋ยวรอด้วย
เร็ว อ้าวอยู่ไหน
อยู่นี่ด่านซีคราวนี้มันไม่เหมือนเดิม
อุ้ยคราวนี้ลูกกระต่ายอย่างนั้นเนี่ย
ลูกกระต่ายเยอะกว่าเดิมนั่นไงเดี๋ยวห้ามพลาดนะ ไม้กางเขน
มันไม่ก็เขนมันจับแขนไม่ได้นะ
เหรอ
เพราะว่าแขนมันใหญ่
เหรอ ไอ้ปกป้องฆ่าเอาเลย ไปละ
อ้าวไม่ฆ่าเฉย
อ้าว
มันฆ่าไม่ได้แต่มันไม่ฆ่าเรา
แต่มันไม่ฆ่าเราเหมือนกัน แต่เราแค่อยากวิ่งอะเราขอวิ่ง คานไปแม่งเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเฮ้ยโดนไฟได้โดนไฟได้ โดนไฟได้
กินยาไป
อ้าว มันจะรีบไปไหนเนี่ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ พี่มีโนโต้
จะมีนะ
เอ้า มันจะมาทำอะไรนักหนาเนี่ยโมอา
ไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็จะได้ไปไหมเนี่ย
ต้องรอต้องรอ โอ้ยมานี่เลยเตอ อ๋อมันใช้ไม่ได้อีกอะ
กดค้างดิกดค้างกดค้างกดค้าง
เอ้ยหลอกหรือเปล่าวะเนี่ย
มันกำลังทำอะไรของมัน
เออ คิดว่าเล่นกับนายอยู่ไง คิดว่าเล่นกับนาย ว้าย ตายไป
เลือดมันลดไหม
รถ
ลดนิดนึงเหรอ
ไปเลยไปเร็วไปเร็ว
กว่าจะหมดโอเคทุกคน้
เย
กว่าจะหมดแล้ว
ใช่โอ้
ทุกคนต้องทำตามนะถ้าเล่นดอปลอมอ่ะทุกคน
อืม
ดอจริงทุกคนน่าจะทำยากนะ
เพราะว่ามันเล่นยากมาก
เออเอาแล้วห้องนี้มันต้องไปยังไงอ้อจำได้แล้ว
อาคาร
คานไปเลยไหม
ไม่ต้องไปต้องอย่าไปช้าอีก
โอเค ห้องที่เท่าไหร่วะ
อยู่นี่
88 89
89
กระพริบ หรือว่าเราไม่ต้องเข้าตู้ เราไม่ต้องเข้าตู้เลยไหมล่ะ
ไม่ต้องเข้าตู้
เออออกมาเลยออกมาเลย
เอออย่างนี้
มาอะไรนักหนาอีเวนนี่
ไอ้โง่ ไอ้โง่
นายเห็นหน้ามันไหม หน้าเหมือนของจริงอะไปยัง
เฮ้ยเห็นหน้าเหมือนของจริงอะ
เฮ้ยเราโดนแล้วไม่ตายเว้ย ลองยืนดิ
ไปละ มันไปละ
รีบไป แล้วมันไม่เอากุญแจมาด้วย
อ้าว กูลืม
เฮ้ยอย่าพูดไปโพสดิเราคว้าเองเราคว้าเองเราคว้าไปแล้ว ไม่เป็นไร Let's go let's go yeah ทุกคน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
เด้อ ใช่90 แหละ
เพราะว่า กดไลค์ให้เยอะๆเลยแหละ
มาก็จะถึงแล้ว
เฮ้ย เราไปชมผู้สร้างกันเลยไหม
โอเค
มานี่ก่อนกระโดดข้ามมาได้เลย ของจริงมันเข้ามาได้ไหมเนี่ย
ได้ ได้หมด
สาธุขอเซ็ตหย่อเลย
ใช่แล้วก็เอาบังเกไปกิน
เออไปแล้วนั่นมันผู้สร้างเกมแล้วเนี่ย
เออ
ผู้สร้างเกมนี่โคตรหล่อเลยตัวละคร
รู้ไหมรูปปั้น
แต่เราหล่อกว่าเพราะว่าเราเป็นไมค์ครับ
นะรูปปั้นเนี้ยใครเป็น รูปปั้นเนี้ยใครเป็นคนสร้างรู้ปะ
ไม่รู้
ไอ้เจ้าหนู
รู้เหรอ
หนูคือสร้างเอง
น้องเขาสร้างแล้วน้องตายยัง น้องตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ตายเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เป็นโรคมะเร็งเหรอ
น่าจะเป็นมะเร็งมั้ง
มั้งอ่ะ เฮ้ยเพื่อนถ้านายมาอยู่ด้านหลังเราเราจะตอกนายนะ ทุกคนรีบมา
รับนะ
เราไม่ตายอ่ะ
อ้าว เหยียบ
แสดงว่าออกไปได้อยู่เลยอ่ะ
อยู่ไหน
เนี่ยเรามา
อ้าว เราเลยดิ
อ้าวโทษ เมื่อกี้เราไม่เข้าตู้เลยนะ
มากลับด้านหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย เอาไม่มีอะไรเฮ้ยช่วยด้วยโดนขา
อ้าว
เราด้วย
เร็วๆ เดี๋ยวนี้
เราวิ่งช้า ขาเราสั้นเราเป็นมาครับ
รอด้วยรอด้วย
เอา เร็ว
เมื่อกี้เราก็นึกว่า
99
เออรอ
เอาความนี้ Figure ไม่ออกมาเลยใช่ไหม
เราจะไม่ออกมา
นั่นไง ว่าแล้ว
ไปไป ไอตัวเกมโง่ ตัวโง่ตัวโง่มาก
มันต้องไปทางไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ครบเกียน
มาแล้ว
ให้ครบเกียนวะ
มาดิมาดิ
เอ้า ช่วยด้วย
ข้ามนิฟิเกอร์มา อ้าว
เอ้าเหี้ย เอามาหาต่อ
มา
Figure bug อีกแล้วแสดงว่าตอนนั้นมันมาแล้วแล้วมันก็ bug ดูดิ
ใช่
กูเพิ่งรู้แหละ
เดี๋ยว
กุญแจไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เนาะทำไงวะ เพื่อนนายหารหัสเจอยัง
เฮ้ยเย่ ไปเร็วไปเร็ว มาเร็ว
เราอยู่ด้านล่างเอามาด้านล่าง
ขึ้นมาเร็วมาเร็ว
มาทำอะไรอ่ะ
มาข้างบน เอ้าอยู่ไหน เรามาเร็ว
เราอยู่ข้างล่าง
ไปเร็วไปเร็ว
เตียงบน
เย้
นายทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว อ้าวกดลิฟต์ อ้าว
แสดงว่าอันนั้นเราหาไม่เจอ
เย้ เย้
ต่อไปเป็นด่านที่เท่าไหร่
เฮ้ยก็จะผ่านแล้วเนี่ย
101ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยกว่าจะผ่านแล้วเนี่ยเนาะอ้าว
เออใช่อ้าวเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนนายลงไปยังไงดิ เอียงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยดูข้างบนข้างบน
เฮ้ย ห่วย
เฮ้ยอันนี้คนเดียวอะเนาะ
แต่เราติดบั๊กอ่ะอ้าวอ้าวมันลงมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
เอา
มันกระโดดมา
แล้วมันก็ตุย แล้วเพื่อนนายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
อ้าว แล้วเราอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบน
เอา
เย้
เพื่อน
อ้าว
เอาเอา
อ้าว
อะไรวะ
เขาห้ามกระโดด
ห้ามกระโดดเหรอ เราตาย
แล้วก็ตาย
โอ้
เฮ้ยคนดีว่ะเนาะ
แสดงว่าจบแล้วแน่เลย
เออจบแล้วแน่นอน
โอเคทุกคน ก็ เดี๋ยวเราจะไปเล่นแมปอื่นกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
ใช่